คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรคะไอ้เจ้าวีแกนเนี่ย
ก็เป็นการนำเอา โปรตีนเข้มข้นนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นโปรตีน isolate ครับมี soy isolate กับตัว
ค่ะ
pea isolate ก็คือเป็นโปรตีนเข้มข้นที่สกัดมาจากถั่วเหลือง แล้วก็เป็นโปรตีนเข้มข้นที่สกัดมาจาก ถั่วลันเตาสีทอง
อืม
แล้วก็บวกกับ สารอาหารเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็มีวิตามินดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เอาวิตามินดี3นะครับ ก็สกัดมาจากน้ำมันข้าวโพด ซึ่งรวมแล้วนี่ก็คือ ไม่มีส่วนใดที่มาจาก สัตว์เลยนะครับ
อืม
นะซึ่งก็จะเข้ากับความหมายของคำว่าวีแกนซึ่งแปลว่า ไม่มีส่วนผสมของสิ่งที่เป็นของสัตว์นะครับ
อืมอันนี้คือวีแกนคือจริงๆแล้วเราเคยได้ยิน
ใช่
concept ของวีแกนคือเหมือนกับเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์เหมือนกันเนอะคุณหมอ
ครับ
คนบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลง
ก็คือถ้ามองภาพรวมเราจะเห็นว่าการบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ย
ค่ะ
มันดีทุกอย่างนะครับคือดีทั้งต่อสุขภาพนะฮะ
อืม
แล้วก็ดีทั้งโลก ดีทั้งโลกกับเราก็ดีด้วย
ค่ะหมายถึงโลกใบนี้แล้วก็กับเราก็ดีด้วยค่ะ
เพราะว่าการ ใช่ครับเพราะว่าการได้มาซึ่งโปรตีน จากพืชเนี่ย มันไม่ทำให้ มันมีส่วนทำให้โลกร้อนเนี่ยน้อยมากนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับการที่เรามากินโปรตีนจากสัตว์เนี่ยกระบวนการที่จะต้องเอาอาหารจากพืชมาเลี้ยงสัตว์อีกทีนึงแทนที่เราจะกินพืชโดยตรง
อื
แต่การที่เอาพืชมาเลี้ยงสัตว์
ม
นะครับแล้วสัตว์ก็ มีการย่อยสลายมีการใช้ คุณภาพของโปรตีนจากพืชเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ก็จะมีการ
อืม
สร้างแก๊ส เช่นมีเทนเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากขึ้นกว่าจะได้เนื้อสัตว์มากิโลนึงเนี่ยนะเราต้องใช้พืชมหาศาล
อืม ค่ะ อืม
มันก็กลายเป็นว่ากระบวนการพวกนี้เนี่ยมันทำให้โรคเราเนี่ยมัน โรคร้อนขึ้นนั่นเอง
ค่ะดีอ่า
ขณะเดียวกัน การบริโภคโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันก็มี ยังถ้าภาพรวมแล้วนะครับ ยังมีข้อด้อยกว่าการบริโภคโปรตีนจากพืชแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ครับ
อืมคุณหมอคะถ้าอย่างนั้นถามลึกลงไปเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องโปรตีนจากสัตว์และโปรตีนจากพืชเนี่ยปริมาณโปรตีนเนี่ยเราวัดกันเป็นกรัมเนอะถ้าคุยกันจริงๆแล้วอะค่ะคุณภาพหรือว่าปริมาณโปรตีนที่ได้จากพืชกับสัตว์เนี่ย
ครับ
มันเทียบกันกรัมต่อกรัมเนี่ยมันมีประโยชน์เหมือนกันไหมคุณหมอ
ครับ คุณภาพโปรตีนเนี่ยมันก็ขึ้นกับ ธรรมชาติของพืชพันธุ์หรือสัตว์ชนิดนั้นๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะมีคุณภาพของโปรตีนก็คือมีจำนวนและปริมาณของกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยครบถ้วนกว่าโปรตีนจากพืชนี่คือโดยเฉลี่ยนะแต่ถ้าเราเลือกสรรพืช
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่มี ปริมาณโปรตีนและมีคุณภาพโปรตีนที่ใกล้เคียงจากสัตว์เนี่ย เราก็จะได้โปรตีนที่มีคุณภาพที่ไม่ได้ด้อยกว่าโปรตีนจากสัตว์ได้ เช่นโปรตีนที่เราเลือกมาจาก
อืม ค่ะ
ถั่วเหลืองแล้วก็โปรตีนที่เลือกมาจากถั่วลันเตาสีทองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีค่าของการย่อยและการนำไปใช้เนี่ยนะครับ มีคุณค่าเนี่ยใกล้เคียงเท่ากับนมเลย คือนมเนี่ยมีค่า
อืม
PDCAAS เนี่ยนะครับเป็นค่าคะแนนในการย่อยและการนำเอาไปใช้เนี่ยซึ่งเป็นมาตรฐาน การประเมินคุณภาพของโปรตีนจาก WHO เนี่ยนะครับหรือองค์การอนามัยโลกเนี่ย
ค่ะ
มีค่าเนี่ยก็คือสูงสุดคือ 1ครับในขณะที่เวย์ในขณะที่โปรตีนจากนมเนี่ยเท่ากับ1แต่ว่าโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยก็มีคุณภาพ1เช่นเดียวกัน
อ่า อื
นะครับแต่ P นี่อาจจะอยู่ที่ประมาณ
ม
0.93 ซึ่งถ้าเกิดเกินกว่า
ค่ะ
85 ขึ้นไปเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโปรตีนสมบูรณ์
ชั้นดีแล้วอาค่ะ
สามารถที่จะเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคต่างๆได้แล้วเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ย
อา
โดยความที่เราเลือกสรรพืชที่มีโปรตีนคุณภาพดีเนี่ยเราก็จะได้รับคุณค่าของโปรตีนเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเนื้อสัตว์
อื มค่ะ อืม
แต่ประโยชน์อื่นๆเนี่ยได้เยอะกว่าอีกเยอะนะครับ
อืม
เดี๋ยวพูดต่อให้ฟังอีกนิดนึงเลยว่าคือเวลาเราบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้โปรตีนบริสุทธิ์
อืม
เพราะว่าพืชเนี่ยดูดซึมแร่ธาตุจากพื้นดินขึ้นมาดูดอากาศ คาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศแล้วก็สร้างเป็น เนื้อเยื่อเป็นอาหารต่างๆแล้วก็เป็นโปรตีนขึ้นมาเนี่ยนะครับพืชเนี่ย
ค่ะ
จะมันไม่มีอารมณ์ไม่มีความเครียดเหมือนสัตว์ไงครับ
อ๋อ
นะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีสารที่เขาเรียกว่าเป็นสารแห่งความเครียดหรือสารแห่งการอักเสบเนี่ยติดมันในโปรตีนของพืชในขณะที่สัตว์เนี่ย
โอเค อา โอเค อืม
นะจะมีความเครียดจากการเลี้ยง แล้วสัตว์มันมีอารมณ์มีความกลัวใช่ไหม
อืม อา
สัตว์มีความกลัว มีความเครียดจากการเลี้ยงในที่ที่แออัดอย่างเงี้ยมันจะมีการหลั่งสาร
ค่ะ ค่ะ
แห่งความเครียดแล้วก็สารแห่งการอักเสบเนี่ยออกมาปนอยู่กับ
อืมเนื้อเขาอะแหละ
ส่วนของพืชส่วนของสัตว์นั้นนะครับซึ่งก็จะมีผลทำให้มีอันตรายต่อสุขภาพนั่นคือประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2ก็คือว่า
อืม
พืชเนี่ยเขามีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างพฤกษเคมีซึ่งคำว่าพฤกษเคมีก็หมายความว่าเคมีที่มันถูกสร้างโดยพืชเท่านั้น
อืม
ซึ่งเคมีเหล่านี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบปรับสมดุลฮอร์โมนและก็อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีประโยชน์มากมายเลยต้านเบาหวานได้ต้านมะเร็งได้ขณะที่สัตว์เนี่ยจะไม่มีส่วนสารพวกนี้เนี่ย
อืม
สัตว์สร้างไม่ได้
อืม
มันสร้างได้เฉพาะพืชเท่านั้นเห็นไหมครับว่าเราไม่มีของเสียติดมา ขณะเดียวกันมีของดีเพิ่มเข้าไปช่วยในเรื่องของสุขภาพของร่างกายเราด้วยและที่สำคัญก็คือว่าไม่ทำให้โลกร้อนเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ อา ย่อยง่ายด้วย
ครับใช่ครับโปรตีนจากพืชก็ย่อยง่ายกว่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีไขมันอิ่มตัวที่ติดมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะเพราะไขมันในพืชเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวไม่ทำให้คอเลสเตอรอลชนิดเลวเนี่ยสูงขึ้นแต่ว่ากลับจะทำให้
ค่ะ
คอเลสเตอรอลเลวเนี่ยหรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีเนี่ย มีระดับที่ต่ำลงก็ทำให้ช่วยต่อเรื่องโรคหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
คุณหมอมาเคยอ่านหนังสือค่ะแล้วเจอว่ามีงานวิจัยว่าคนเราเนี่ยบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลงเพราะว่าบางคนกลัวเป็นมะเร็ง
ครับ
มันเกี่ยวกันไหมคะคุณหมอ
ยังเรา บริโภคเนื้อแดงเนี่ยนะครับมี ความสัมพันธ์กับการที่มีอุบัติการของมะเร็งหลายอย่างเพิ่มขึ้นมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปอดเพิ่มขึ้นนะครับก็เห็นได้ชัดว่าการที่เรามีสารปนเปื้อน
อืม อื ม
จากโปรตีนในเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพ
ค่ะ อืมอาจจะเป็นด้วยวิธีการหรือกรรมวิธีที่เรากินเนื้อสัตว์ด้วยมั้งแบบปิ้งย่างหรือแบบ
ครับ
กินอะไรสกปรกอะไรเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมคุณหมอ
ส่วนที่เขามีการศึกษากันเนี่ยก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับไม่ใช่ว่าเป็นของหมักหรือว่าเป็นของอะไรทั้งหลายนะแต่เป็นเกี่ยวข้องกับการที่การบริโภคเนื้อแดงเนี่ย
อ่าค่ะ อืม
เป็นตัวของโปรตีนโดยตรง
ค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวีแกนที่เราออกมาเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชนะคะก็คือจากถั่วเหลืองและถั่วลันเตาสีทองอย่างที่คุณหมอว่าไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีคุณภาพโปรตีนที่ดีเรียกได้ว่าเป็นโปรตีนบริสุทธิ์เลย
ครับ
นะคะมีการสร้างพฤกษเคมีแบบซึ่งมันมีประโยชน์ต่อร่างกายในการต้านอักเสบต้านอนุมูลอิสระนะคะพอฟังแบบนี้ค่ะคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอเล่าเนี่ยอยากทานมากเลยนะคะอยากทราบว่าพอมดนึกภาพเนี่ยเวลาเราชงออกมาแล้วคุณผู้ชมน่า จะทานกันมาแล้วเยอะนะมันต่างไงกับน้ำเต้าหู้คะคุณหมอ
อ๋อ <coughs> คือคำว่าโปรตีน isolate เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
<coughs> มีความเข้มข้นของโปรตีนสูงเอาไขมันออกเอาแป้งออกเอาน้ำตาลออกไป
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับมันปริมาณน้อยๆเนี่ย มันก็คือเป็นโปรตีนเกือบทั้งหมดเลย เราอยากได้โปรตีนเราได้แน่นอนเราไม่ได้ของแถม แต่ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้เนี่ยมันมีของแถม
อ๋อ
ของแถมที่มาพร้อมเต้าหู้ก็คือมีไขมันใช่ไหมครับมีน้ำตาลนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวโปรตีนเองก็ไม่ได้เข้มข้นมากดังนั้นการที่จะได้โปรตีนปริมาณที่เราต้องการเนี่ย
มีเครื่องด้วย ค่ะ อืม
สมมติว่าเราต้องการโปรตีนสัก20กรัมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขณะที่น้ำเต้าหู้100ซีซีเนี่ยมีโปรตีนประมาณ 3.3 กรัม
อืม
ถ้าเราต้องการ20กรัมเนี่ยเราต้องกินน้ำเต้าหู้ประมาณ 500-600 ซีซี
กิน
ใช่ไหมครับนั้นเราจะได้ไขมันมาอีก10กว่ากรัมใช่ไหมครับมีน้ำตาลมาอีกนะฮะคูณเข้าไปเลยนะฮะ100ซีซีมันมีน้ำตาลมีแป้งอยู่6กรัมมีน้ำตาลอยู่4กรัมเนี่ยคูณเข้าไปเลยมันก็จะกลายเป็นน้ำตาล
กินครึ่งขวดลิตรอะ อืม ค่ะ เยอะไปหมดอ่ะอ๋อ
ถาโถมเข้ามาในอาหารเราด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบอกว่าอยากได้โปรตีน
ค่ะ
20 กรัม แต่ดันได้แป้งเข้ามาอีก
ไขมันอีก
30 ได้แป้งกับน้ำตาลมาอีก 30 กรัม ได้ไขมันมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือข้อแตกต่างว่า
เพราะฉะนั้น
ถ้าเราอยากจะได้โปรตีนเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อย่างคนสูงอายุอย่างเงี้ยกินอาหารได้น้อยคันจะให้ไปทานน้ำเต้าหู้ปริมาณเยอะๆกินไม่ไหวหรอก แล้วก็ได้อย่างอื่นไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม
เราก็อาจจะ
ค่ะ
ให้ คนสูงอายุคุณพ่อคุณแม่เราซึ่งอาจจะกินอาหารได้ไม่ดีนักในช่วงอาจจะ อายุเยอะฟันฟาง เคี้ยวอะไรไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบไปกินแต่อะไรที่มันนุ่มๆอ่อนๆ
ค่ะ อ่า
นะฮะแล้วก็ได้โปรตีนไม่พอเราก็เสริมตัวนี้ได้ โดยที่แค่1ซองเนี่ยก็ได้โปรตีนถึง11
ค่ะ
กรัม
อืมค่ะเพราะฉะนั้นสรุปให้คุณผู้ชมนะคะน้ำเต้าหู้แตกต่างกับวีแกนของเราตรงที่ว่าวีแกนของเราเนี่ยโปรตีนล้วนๆเน้นๆไม่มีอย่างอื่นผสมเข้มข้นกว่านะคะที่สำคัญสำหรับมดเลยค่ะคุณหมอไม่ใส่น้ำตาลทรายเหมือนน้ำเต้าหู้ไงคือน้ำเต้าหู้เนี่ยบางที
ครับ ครับ เราไม่ใส่
แบบโอ้โห
น้ำเต้าหู้เองเนี่ย
ตักกันแบบ
น้ำเต้าหู้เองถึงไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยเขาก็มีน้ำตาลอยู่แล้วนะ
อ่าแต่มดเห็นส่วนใหญ่นะ
น้ำตาลโดยธรรมชาติเขาอ่ะ
ตักกันแบบ
แต่ว่าถ้าเกิดยิ่งเติมน้ำตาลเข้าไปอีกก็ยิ่งน่ากลัวมากใช่ไปกันใหญ่เลยใช่ครับ
น่ากลัวมาก ไปกันใหญ่ เออนะคะเพราะฉะนั้นเลือกวีแกนของเราเนี่ยเรียกว่าดูแลสุขภาพได้